สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุทุกคนเด้อ มื้ออื่นเรียนเชิญพี่น้องชาวขอนแก่นและกบานไก่เลื่อนเคียงนะครับ พี่น้องมาร่วมพิธีขึ้นเสาเอกเสาโทนะครับผมเพื่อความสิริมงคลของบริษัทค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับพี่น้อง มื้ออื่นนี่ขึ้นบริษัทเด้อบ่แม่นขึ้นบ้านไม่ใช่บ้านนะครับ ที่เห็นคือมันเป็นบริษัทหรือออฟฟิศที่เราเอาไว้รองรับลูกค้า FC แฟนคลับแฟนเพลงศิลปินเราพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับพรุ่งนี้ก็งานเช้าจะมีพิธีบวงสรวงตรงนี้นะครับช่วงเช้าสิบวงสรวงหมองนี่ แล้วก็ FC มากกับนางหมองนี่ FC มาหรือว่าให้บ้านให้เมืองมากกับนางหมองนี่ครับพี่น้อง FC แฟนคลับญาติสนิทมิตรสหายนางหมองนี่เลยหมองนี่หมองบวงสรวงครับ อันนี้ก็เป็นหมองลุ้มละลายนี่เป็นหมองอาคารเป็นหมองอาคารหมองคืนพิธีนะครับหมองคืนพิธีมืออื่นนี่นะครับส่วนซุ่มทางโรงท่านมาทางนี้จ้ะ โรงท่านของเฮานี่บอกเลยว่าเยอะมาก เชิญชวนกันมา ไม่ได้ว่าไม่เชิญใครเชิญทุกคนที่ FC เรา หรือไม่ใช่ FC อยากมาดูเขามาเลยมากินมานั่น มากินเบียร์น้ำกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรูปแบบว่าแบบก่อสร้างบริษัทนะครับ พี่น้องเป็นรูปแบบก่อสร้างของบริษัท อันนี้ก็จะเป็นพ่อน้องซีแกม พ่อน้องซีแกม อันนี้เป็นเวทีหมอลำหมอลำเล่นฟรีเบิดมือนะพี่น้องเด้อ ไปแวะเบิ้งแบบก่อสร้างก่อนเดี๋ยวก่อน ปาดคืองานที่ของแท้ที่สุดที่สุดหลังไงเนาะ
ปาด
ใหญ่มากนะนี่
ทรงสวยมาก
สวยมาก เป็นออฟฟิศนะครับพี่น้อง สวย เรียนเชิญทุกคนนะครับ มาหน่อยเด้อ มากินข้าวผู้เฒ่าผู้แก่เข้ามา รถยังมัน รถสีไฟ
รถโต๊ะ
อันนี้ห่านหมอลำหมอแรกเขาจะมาตั้งห่าน โรงทานโรงทานโรงทานโรงใจ โรงทานต้อนรับ คนขอนแก่นและคนไทย เนี่ยบ้านเต้ายูริ บ้านฮักนาฮักนาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันนี้โต๊ะนี้กางไว้ให้ FC กินข้าวด้วยนี่ แล้วแต่จะนั่งไม่นั่งแล้วแต่ จากบ้านพลังเป้าปะทู เปียอาเล้งอุดร บ้านฮักซีแกรมแฟมิลี่บ้านฮักลีโอ แบมแบม เสี่ยวร้อนกว่าคุณนาย บ้านเต้าพี่กีตา บ้านน้องเวฟบ้านน้องฟุกป้าดฟุกเขียนผิดด้วยนี่ บ้านน้องบอล
พวงไปถือกอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นอันนี้ยายซิงเกิลเพิ่นไปไว้ข้างหน้าเลย
พี่หนิงพี่จอย SCB Protect
อันนี้ที่
พี่การสายล้อ พี่การสายล้อคนบ้านหน้าสายล้อ อุ้ยอายวันเกิดลงท่านเจ้าของ บ้านฮักพี่เบิร์นเป็นลอดช่อง พี่สุอเมริกาพี่เจนคอเรีย บ้านฮักน้องอาร์ต บ้านสะดวกของแม็กซ์ซาลัน บ้านชอปเปอร์โอ้ยแม่คุณทะเลดาวทะเลดาว
อีกแล้วอีกแล้ว
บริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัด
เออ
ไก่ย่างมาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ป้ายไก่ย่างทำมาแล้ว
อ๋อ
พี่ปอ
อันนี้ข้าวสารอาหารแห้งจากค่ายโตเกียวและ FC แฟนคลับ
เดี๋ยวเทปท่าน
ด้อมบิ๊กฮักโรงงานกระเทียมดองเจนนี่ซีฟูไหนไก่ย่างอยู่ไหนเต้นไก่ย่างแล้วไก่ย่างอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่หนุ่ม
ไก่ย่างอยู่ฝั่งนั้นเพราะว่ามีควัน
อ๋อไอ้มันไปทางนู้นเนาะ
แล้วก็ร้านไดโนคาเฟ่
ร้านไดโนคาเฟ่กาฬสินธุ์อย่าลืมใส่ว่าเบียร์มาที่หลังไงเพิ่นบอกที่หลังเขียนเอาได้ปะไก่ย่างส้มตำคุณปอป่ะนี่
แม่
ตีมองไหนนี่ซอซี่ป่ะ
ร่างพี่เพราะให้
อ๋อช่อง
ควรตรวจนะ
ดังไฟข้างบนเนาะ
ใช่ใช่มาครบแล้วเด้อมาครบแล้วนะครับ
คุณปอ
เลิศเลิศ
กำลังมวนซืนฮอสเซลพี่น้อง
บอสพี่เพื่อนเนี่ยไอ้พวกนี้เป็นรถนะ
เป็นรถอันนี้เป็นรถเป็นคัน
ใช่
บ้านฮักเลดี้บ้านเลดี้
เป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
บ้านน้องแอนนี่เดี๋ยวดิคนทำงาน
เป็นทาโกยากิ
บ้านน้องแอนนี่
ทาโกยากิ
ทาโกยากิจากบ้านน้องสกายโตเกียวมิวสิก
น้องสกายนี่เป็นไก่มะระ
ด้อมลิงน้อย
อันนี้บ้านฮัก
บ้านฮัก
ของแม่เกดเป็นไอศครีม
บ้านฮักโตเกียวทุกคน บ้านทุกคน
แล้วก็แม่พึ่งกับ FC
แม่พึ่งและ FC นะครับ
อันนี้เป็นรถ
เป็นรถ
แต่เก็บไว้ติด
อันนี้คือเอาไว้ติดรถ
แม่
เขาเป็นรถมาจอดต่างเลย รถจะจอดนี่นะ รถจะจอดข้างในนี้หมดเลย เนี่ยหน้าถังน้ำแข็งนี่แม่นขี้เขาไม่ได้จอด
พ่ออยู่วัด
อ๋อเพราะว่าจอดข้างนอกเขาไม่ได้ถ่ายคลิปมันไม่เห็นเขา
มันเป็นมันใส่อะไร
ก็ขยับมาไหมแมนไม่ข้างนอกเพราะมันไม่เห็นเขาเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
ประมาณ
ข้าวสารเยอะมาก ข้าวสาร1 ตัน1 ตันพี่น้องโรงงานกระเทียมดองนะเนี่ย ก็มีป้าใส่บาตรไหมนี่สวัสดีปีใหม่จ้าแม่
ต้องทำเบาๆนะคะบอสเพราะว่าน้องนุ่มนวลน้องไข่
เจนนี่เขาสะดอกเคราะห์สะดอกเคราะห์ใหญ่ล่าหูบ่เคยอมจันทร์มีแต่มันอมกู เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะที่รักจ๋า9 โมงเช้า
มันคืออะไร